ใช้ร่างกายหนักมาตลอดเราพักผ่อนน้อยแล้วนอนน้อย
เออ
แล้วเราก็40 up แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาเตือนแล้วแต่
อ่า กลัวไหมแม่เพราะว่าบางทีแบบว่าเราอ่ะเดี๋ยวก็โผล่ไปนู่นโผล่ไปจังหวัดนี้อะไรเงี้ยบางทีไม่ได้พักผ่อน
คือเดินสายทุกจังหวัดเลย
กลัววูบไหม
กลัววูบไหมก็กลัวแต่พอเข้าจริงพอหน้างานมันไม่ได้กลัวไง
เออ เออ
มันก็ต้องเต็มที่เนี่ยอย่างเนี้ยก็คือขับรถมาเลยเพื่อมาที่นครสวรรค์ตรงนี้เลย
อืม อืม
แล้วมาออกบูธแล้วแม่มีแบบถ่ายรูปกับทุกคนด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ service เวอร์
ก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าพี่เขาเอาเงินมาให้เราอะ
อ่า
ใช่ไหมแล้วเราก็เป็นแม่ค้าตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าเราเข้าใจเราก็นิดๆหน่อยๆเราก็เต็มที่ให้อ่ะใช่ไหมคะใช่
หมดไหม
เออ
เราทำได้หมด
คะวันนี้แม่เป็นไงฮะวันแรก หม้อแม่จูนเป็นยังไงคะ
วันนี้มาเตรียมมากี่ร้อยหม้อคะ
บอกได้ด้วยเหรอ
บอกไปเลย เออ
เยอะเอาเนี่ยมาเยอะ
เออเห็นบอกว่ามาสองคันรถบัสสองคันรถตู้
<laughs>
ได้ข่าวว่าเป็นพันจริงไหมแม่
เออ โอเค
จริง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 เพราะว่าที่เนี่ยเขามีรับหิ้วด้วย
อ่า
เขามีรับหิ้วด้วยแล้วก็จูนยังไม่เคยมานครสวรรค์
อ่า
ใช่ก็เป็นที่แรกแล้วก็พี่ๆนครสวรรค์ให้การต้อนรับแบบดีมากจะหมดละจะหมดละ
แปลว่าอย่างนี้ในทุกงานแฟร์พี่จูนก็ต้องไปเองทุกครั้ง
พอ
ไปเองค่ะไปเองอย่างวันเนี้ยจูนมีซ้อนสี่ที่
เลยใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่
ก็วนมากันแบบ
อ่า
ใช่ต้องไปให้ได้ทุกที่ค่ะ
เออพอกระแสตอบรับมันขนาดเนี้ยแม่เราวางแผนเรื่องการตลาดของเรายังไงเพราะว่ามันก็จะมีบ้างอ่ะเดี๋ยวคนนั้นไม่ได้คนนี้คิวตกคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดปัญหาไงบ้างแม่
ก็ จูนปรับทุกวันค่ะเพราะว่าเราอาหารนะเนาะเรื่องอาหารแล้วกับคนอยู่แล้วฉะนั้นมันต้องปรับทุกวันปรับทุกชั่วโมงอยู่แล้ว
อืม อืม
เราจะพยายามเก็บให้ได้หมดจูนไม่จูนคนเดียวจูนมีทีมงานด้วยอย่างเราเป็นครัวกลางแล้ว
อ่ะ
ถึงแม้มันจะไม่ใช่อุตสาหกรรมแต่เราก็รองรับพนักงานทีมงานทำแกงเนี่ยก็30กว่าคนละ
อ่ะ
แล้วเราก็เคยเปิดร้านอาหารไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเริ่มทำเลยเราก็จะพอเข้าใจ step step เราค่อยๆก้าวเราไม่ได้แบบก้าวทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ พอมาจับธุรกิจอาหารเนาะแม่มันจะมีปัญหาเรื่องบางคนเงี้ยเรื่องขาดทุนเรื่องวัตถุดิบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราคาขึ้นราคาลงเราเจอปัญหาไงบ้างแม่
ใช่ใช่ คือมี เราบวกไว้ทุกอย่างไว้หมดแล้ว
เออ
ใช่ในหม้อของเราเนี่ยเราบวกทั้ง
อืม
loss ทั้งเสียทั้งทุกอย่างค่าส่งค่าตู้เย็นค่าไฟค่าน้ำค่าพนักงานเราจะบวกไว้นี้แล้วแต่ว่าเราไม่ได้บวกเยอะเราเพียงพอ
อ่ะ ก็ อ่ะ ก็เรียกว่าคุณภาพหม้อแม่จูนนี่คือ
เพียงพอ
เต็มร้อยแน่นอน
เต็มร้อยค่ะถ้าอยากให้ลองให้เปิดใจอยากให้ลองทานดูก่อนว่าจุนใส่อะไรไปบ้างตอนเนี้ยของทุกอย่างมันขึ้นราคาไม่ว่าจะเป็นกะทิมันก็ขึ้นจุนใช้กะทิสด
อืม อืม
ไหนจะพริกแกงของจุนอีกที่ ทำอุตสาหกรรมแบบไม่ใช่ทำมืออะ
อ่า อ่า
ตำมือนะ
เออเดี๋ยวดูกล้ามแม่สิ
<laughs> จริงจังค่ะจริงจังไม่ใช่ว่าอยู่ดีเออาจจะทำก็ทำไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะวางแผน
เออ อ่า ก็คือ
จริงๆอย่างนี้นอกจากงานแฟร์มีโอกาสขยายไปเป็นแบบตามร้านในห้างไปเลยไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
เข้าอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาจูก็มีเข้ากูเม่ทุกสาขาแล้วก็กำลังดีลกับเซ็นทรัลนะคะแล้วก็กำลังดีลคุยละกับเครือโลตัส ใช่ใช่
ก็คือกะว่า
เรียกว่าพยายามให้ทุกคนได้กินจริง
ใช่ใช่เราอยากให้ทุกคนได้ชิมหม้อแม่จูนเพราะว่าโอเคแหละหม้อแม่จูนมันคือออนไลน์แต่เราจะไปออฟไลน์ยังไง
อ่า เออ
เนี่ยแหละค่ะก็จะไปตามเป็น hub ให้กับทุกที่ให้ได้ถึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเนี้ยก็เป็น
เออ
hub หนึ่งจูนก็มานครสวรรค์พี่ๆสั่งออนไลน์จากกรุงเทพลำบาก
อ่ะ อ่า
ไม่ได้กินเพราะฉะนั้นจูนทำยังไงจูนก็ต้องยกตัวจูนเองนี่แหละมาให้กับพี่ๆที่นครสวรรค์เลยเพราะฉะนั้นจูนอยู่ตั้งแต่วันนี้จนถึง13พฤศจิ
อ่า อ่า ก็ถึง เออล่ะแม่อย่าเพิ่งข้ามเดือนเนาะแป๊บหนึ่งเดือนหน้าอีกคิวหนึ่งอ่ะตอนนี้หม้อจะจุนละ
ตุลาคม ค่ะ
ทีนี้มันพอจะมีเวลาอยู่ๆก็บีกตัว ไปทำความดีไปช่วยเหลือชาวบ้านอันนี้คือเราไม่ทิ้งจริงๆใช่ไหมแม่
อ๋อ โอ้อันนั้นเราทำอยู่แล้วเลยเพราะว่าสายอันนั้นมันเป็นสายพี่เปิ้ลที่อย่างที่เราช่วยเรื่องชายแดนมาตลอดอยู่แล้ว
อืม ติดธุรกิจ
แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งมาช่วยน้ำท่วมเมื่อวานซืนที่อยุธยาก็ท่วมมันคือหน้าที่เราที่เราต้องทำอยู่แล้วไม่ใช่ว่า
อ่า
ไม่ใช่เป็นที่ที่รับผิดชอบนะแต่เราอยากลงมือทำเพราะว่าในเรื่องของน้ำท่วมอ่ะหน้าพี่เปิ้ลเขาลอยมาอยู่แล้ว
เออ เออ
แล้วก็ทำเรื่องของชายแดนทหารล่าสุดก็ไปมอบถังน้ำให้1,200 2,000 1,200 ถังเพื่อไปอยู่ที่กระจายชายแดนก็เป็นประโยชน์
ที่อ่า อ่า
ก็ได้ใช้จริงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแต่มันก็จะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างเสียงนกกระจิบนกกระจอกมาว่าโอ๊ยไปทำเอาภาพนั่นแหละ
โอ้จะทำเอาภาพ
พอมีอะไรเกิดภาพแล้วก็เอาอีกแล้ว
ถ้าทำเอาภาพจะไม่เห็นหนูมา10 กว่าปีแล้วนะหนูคงทำครั้งเดียวล่ะ
อืม เออแม่เบื่อไหมบางทีแบบ
ไม่เบื่อเลยเพราะว่ามันคือการทำบุญอย่างหนึ่งนะแต่การทำบุญของเราเนี่ยมันมีหลายอย่างมากแต่อันเนี้ยมันคือการทำรู้สึกว่าเราให้อะไรกับสังคมเพราะที่เราได้กลับมาคือสังคมให้เรา
อืม อืม อ่า อืม
ใช่อย่างนี้จูนขายหม้อแม่จูนพี่ๆอุตส่าห์มาซื้อจูนอ่ะเพราะฉะนั้นจูนก็ต้องมีอะไรกลับไปให้พี่เขาบ้างก็เนี่ยแหละที่เราทำแล้วเราถนัด
อ่า อืม แต่ ก็คือยังคุยกับพี่เปิ้ลอยู่ตลอดว่าเรื่องการช่วยเหลือสังคมนี่คือจะไม่ขาดแน่นอน
ไม่ขาดเพราะว่าถ้าเรื่องน้ำท่วมอะภาพที่แวบมามันคือพี่เปิ้ลเจ็ตสกีอยู่แล้วแล้วเราก็ทำแบบตรงจุด
อืม
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะอย่างพี่ๆทหารเขาก็ไปแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเขาก็โคกันตลอดแล้วก็ทำให้มันทำได้ไม่ได้ว่าพยายามอะไรเลย
อืม อืม อ่า อ่า แล้วเรื่อง <coughs> บางทีเรื่องการแบบบริจาคการช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะมีติดต่อผ่านมาทางเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
หลายคนก็จะมองอีกแล้วเรื่องมันมีเรื่องเม็ดเงินมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่มีเลยค่ะ
เรากลัวไหมแม่
ไม่ได้กลัวเลยค่ะเพราะว่า
อืม
เขาเรียกว่าไงอะพี่เปิ้ลน่ะออกไปก่อนแบบเยอะมากตลอดอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็ไม่ได้ต้องมาโพสต์ตลอดว่า
อืม อืม อ่า
อ่าเรารับเงินตลอดพี่เปิ้ลเขาโอ้โหเขาส่งไปเท่าไหร่โรงครัววางอยู่ที่นู่นตั้งเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า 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 เพราะอย่างแม่บุ๋มเนี่ยจะโดนอย่างนี้เหมือนกันว่าแบบเงินเข้าตัวเองหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเลยค่ะทุกคนมีสิทธิ์คิดได้แต่ดูที่ผลงานดีกว่า
อืม อ่า
ใช่ใช่
โอเคอ่าเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งแม่
ยังอีกเหรอ
ยัง นานๆจะเจอแม่อีกเรื่องหนึ่งที่ล่าสุดเหมือนไม่กี่วันกี่อาทิตย์ประกาศเรื่องพนักงานปลดพนักงานที่มันเกี่ยวกับบัญชีอันนี้มันคือยังไงแม่
อ๋อ อ๋ออันนั้นเป็นพนักงานแอดมินค่ะไม่มีอะไรก็คุยเคลียร์รู้เรื่อง
อืม
ใช่ก็เรื่องเงินน่ะเนาะไม่เข้าใครออกใครแค่นั้นเองมันดีตรงที่เราจับได้แล้วคุยกับน้องเขารู้เรื่องน้องเขายังเด็กเราก็ไม่ได้อะไรก็ตามแบบนั้นก็อย่าทำนั้นหนูก็ไปทำงานของหนูนะที่เหลือก็มาเคลียร์กันก็
เออ อืม อ่า อืม เออ เออ
จบกันด้วยดีค่ะ
หลายคนมองว่าบางทีจะจับธุรกิจตรงเนี้ยดาราจะโดนกันเยอะเรื่องบางทีเขาจับเม็ดเงินหรือว่าจับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเราจะสแกนไงหลังจากเนี้ยแม่
อ่า ก็ต้องระวังมากขึ้นโอเคแหละเราเข้าใจว่าตรงนี้มันห้ามไม่ได้แต่ว่า
อืม
พอมันมีเกิดขึ้นมาเราก็ต้องระวังระวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วสามีอะคะสามีห่วงเรื่องเดี๋ยวก่อนสามีห่วงเรื่องสุขภาพไหมคะตอนนี้ยังไงบ้าง
ก็ห่วงแหละแต่มันก็ห้ามไม่ได้อะเราเป็นคน
เออ
active เราเป็นคนทำอะใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่อยากปล่อยวางอะไรเงี้ยพอเราปล่อยปุ๊บมันก็หลุดเราก็ทำดีกว่าทำเองเราสบายใจแล้วเราชอบทำอยู่แล้วด้วย
เออ อ่า อ่าโอเค
หมอแม่จูนนะ
ค่ะหม้อแม่จูนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค อ่ะแม่อินเสิร์ตก่อน
นี่เดี๋ยวแก๊งเราจะกลับ